พวกหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยมันจะมีปัญหามันจะยุ่งยากนะคะเพราะเขาเป็นผู้บริหาร มีโอกาสเป็นผู้บริหารนะคะแล้วก็ต้องรับผิดต่อบรรดาหนี้ทั้งปวงแบบไม่จำกัดจำนวนด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาตายเนี่ย มันจะทำให้ห้างเลิก ได้นะคะในวงเล็บ5คือเราอย่าลืมนะว่ามันมีหลายเหตุการณ์ในการเลิกห้างแต่ว่าข้อสอบออกในวงเล็บ5เท่านั้นคือตาย แต่ทีนี้ในบางครั้งค่ะหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดตายแต่ถ้าเกิดเข้าตามมาตรานี้ค่ะ1060ให้เราไปดูมาตรา1060เพิ่มนะ
มันจะไปดูกฎหมายข้อนี้ต่อเพิ่มอีกนิดนึง ถ้าเป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดนะครับ นี่
1060มีคนขอซื้อต่อซื้อหุ้นต่อไม่อยากเลิกห้าง
ตอนแรกบอกว่าตายต้องเลิกใช่ไหมครับแต่ไอ้60มันมาขยายความว่าบางครั้งก็ อาจจะไม่เลิกนะถ้าเกิดมันมาเข้า1060ด้วย
เพราะว่าเรากลับไปที่ตัวเอกสารตรงนี้หน้านี้ของเราเนาะเพราะกลุ่มไม่จำกัดมันมีตั้ง2คนมันไม่ได้มีคนเดียวไงฮะถ้ามีคนเดียวคือต้องเลิกเพราะว่ามันไม่ครบองค์ แต่ตรงเนี้ยค่ะมันยังเหลืออยู่แล้วคนที่เหลือเนี่ยบอกขอซื้อหุ้นต่อ ขอซื้อหุ้นต่อมันก็จะไม่ต้องเลิกนะคะ